สวัสดีครับ มายามเบ็ด รอบเรือเลยครับนี่ <laughs> บ่ได้ถ่ายฝนตกครับ ฝนตกนะครับ
หรือบ่ต่อบ่เนย
มากับอบต.คือเก่านะครับอบต.สุดหล่อมันดอน
สี่หลังนะ
ฝนตกครับเพราะว่า พายุเข้านะครับเนาะ โนรู
โนรู
ก็เลย ห้องก็เศร้าเลยครับ ห้องก็ผ่านไป ใส่เงี้ย
ปลาเค็งครับ
ไปเชียงน้อยนะครับเด้อ เชียงน้อย มือนี้นะครับเด้อมือไฟ
หลังที่หาครับหลังที่หา เงียบอยู่นะครับหลังที่หาเงียบ นี่คือเก่าครับ
เนี่ยครับ ก็ บ่ได้ไปใส่ไอ้แถว
คงตัด
ติดห้วยติดน้ำนะครับเพราะว่าน้ำมันขึ้นหลายครับ เลยขึ้นมาใส่ใกล้ๆบ้านนี่ครับ น้ำมันขึ้นมาหลาย บ่ได้ไปใส่ครับ
หาเด้อ ครับเป็นไงครับ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม ครับ ถ้าเป็นใส่ม่องได้หลายอยู่ครับผม ม่องได้หลายได้หลายครับ ถ้าปักเบ็ดนี้ คือสิยากอยู่ครับ เพราะน้ำมันหลากครับ น้ำมันหลากเข้ามามัน ล้นเข้ามาหลายครับ อันนี้คือมาใส่เทิงนะครับเนี่ย บ่ได้ใส่น้ำหลาก
ดูอยู่ครับ
เหมือนเดิมครับ
เอาเดี๋ยวต่อเลย อยู่ขึ้น ดัง
รอครับผม แต่ว่าได้กับว่ายากันนะครับ
เอาขึ้นเลย
เพราะว่า ถ้าลงไปก็นี่ก็ มีแต่น้ำนะครับ น้ำเต็ม
ไปกำลังก็
น้ำเต็มครับขึ้นครับ น้ำล้นนะครับ แต่ว่าใส่หม้องนี่ครับได้หลายใส่ได้หลายครับ แต่เขา
รอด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 
มาปักเบ็ดครับ
หลอดเด้อมึง ยูทูบในหลอดเด้อมึง โอ้น้ำไหลแห้ง น้ำไหลแห้ง
นี่ก็น้ำไหลแห้งด้วยครับ
โอ้
น้ำหลากไหลครับ ขนาดใช้ตีนบ้านนะครับนี่ อาจจะสั้นๆนะครับผมไม่กันสั้นนะครับ
หลุดแล้ว
หลังนี้รุดครับ จะยังกินเหรอครับแต่ว่ารุด
ปากกะงู สองอย่าง
อุปต่อสุดร้อยเข้ามา ชัว
ปากกะงู
ครับไปต่อ
เงียบไปถึงโลครับเงียบไปถึงโล
เนี่ยไปแข่งด้วยครับ
โม่หน่อย
หมอนะครับ
โอ้หลุดหลุดหลุด
นี่เป็นแจ้งได้ครับ โอ้โหดูครับ
หลุดครับ
เมื่อกี้นี่ฝนตกนะครับ เลยเข้าไปในบ้าน ไม่ได้มายามเป็นชั่วโมงเลยครับเลยหลุดครับ โนรูเพิ่งออกไปนะครับ
โนรู
นะครับ
โอ้ยหมด
นอนครับผม
เงียบไปเชียงครับเกาะลังนะครับเกาะลังเด้อ
นี่เลย
นี่เกาะเงียบไปเชียงเกาะสิครับ นี่ครับนี่เกาะลัง
ครับผม
เนี่ยเห็นไหมครับนี่ครับ
ครับผม
บลองครับบลอง
เอาเลยครับนะ ป่ามันกระจายครับผม ช่วงนี้เพราะว่าน้ำมันหลายครับป่ากระจาย ครับ
มึงน้ำแกงครับ
โอ้ยน้ำหลาก
มึงน้ำแกงครับมึงน้ำแกง
น้ำแกงครับโอ้ น้ำแกงนะครับตอนลงไปเนี่ยเป็นน้ำแกงหมดนะครับ ไม่ได้บริใส่ครับ ใส่เล่นของพวกนี้นะครับใกล้บ้าน แถวบ้านนี่ครับ แค่บ้านครับ ใส่เพราะอะไร
โอ้เลย
เดี๋ยวปิ้งแก้มนะครับโอ้ งานไปเนาะครับเนาะ
แก้มนะรักแก้มไม่รักครับ
แก้มเป็นหลักนะครับเนาะ
โดนน้ำเบ็ดยิงที่หลัง
เบ็ด20หลังนะครับนะ เหมือนเดิมครับ
ที่ไหนกินเถอะ น่าสนใจ
น้ำก็ขึ้นหลายเด้อครับเด้อ
น่าสนใจ
น้ำมันไหลมาฮะ ไหลมาจากทางอื่นนะครับเด้อ แต่มองเว้นก็ตกครับตก ก็เพิ่งออกไปครับโนรู ยังอยู่คือเขาครับผม
โนรู้รูโน หลุดเลยหลุดเลย หลุดอีกเลย โอ้เกี่ยวกับเขาเลยวะ
หลุดครับหลุดครับ
โอ้กว่าเขาพลาดเลยวะ
หลุด
พยายามโดนเฮ้ย
แต่ว่ากระสือว่าตัวใหญ่หรอกครับมันหลุดก็ได้ปลาคอน้อยๆนะครับ
โอ้ยเกี่ยวเกินกว่าเขาพลาด
ไปต่อครับผม
นาน
ต่อครับผม
เอาถ่าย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 
หลังสุดท้ายแล้ว ที่สิบได้หรอกผมว่า ขาดไว้นะครับนะ
โอ้หลุดเฮ้ย โอ้หลุดอีกเลยสองเทียเลย
โอ้หลุดครับหลุดครับนี่โอ้พันกว่าหญ้า
โอ้
เพราะว่าฝนตกนะครับเมื่อกี้นะ
ไม่ได้ไปหยาม
บดออกมากครับ ครับคลิปนี้ก็
เดี๋ยวอีกทีนึงนะเสียบปลาเค็งเนี่ยปลาเค็งเนี่ยเกาะหลังนะครับเกาะหลัง
กำลังครับผม
เกาะหลังเลาะหัวครับนี่ไงสิ
โอ้ต่อครับ โอเคครับ
มันจะบ่ตายครับมันจะบ่ตาย
ครับผม
ใส่ผิวน้ำครับใส่ผิวน้ำ
ใส่ผิวน้ำครับ
อ่าฮะ
ครับผม
โอเคปิดคลิปได้เลย
โอเคครับผม มือยังพอกันนะครับเด้อมือเช้าพอกันครับ
ไม่ชอบ
เช้าเด้อครับผม ยาเบ็ด
สองลัง
อยู่คือเก่าครับ
แบบนั้นมันอยู่
เขาป้าเฮ้ย มาอบต.สุดรอให้เขาครับ วันเสาร์ครับ สิได้ยักโตว่า ลุ้นกันนะครับ
ดึง โอ้คอตายเลย ตายว่า ตาย
โอ้ย
ปูกินพร้อม <laughs> เหลือเท่านี้แล้วนี่
โอ้ยบกวาบแล้วครับ
โอ้
บกวาบเลยครับ
มันตายปูกินรถ กินมันอิ่มซู
มื้อเช้าครับ
เออนี่นะ
เช้าครับผม ร้อน
จะดับเลย
นี่ครับ เออ
เฮ้ยพิษได้วะพิษ โอ้มองปวดไปแล้วเนาะมองเนาะ
มีแต่อีปู มา โอ้น้ำนะครับ
น้ำลง
น้ำ น้ำหลากครับ บ่ได้ก็ต่างมาเบิ่งน้ำหลากเด้อครับเด้อครับผม มาเบิ่ง น้ำช่วงเช้าครับ ภาพสิสั่นให้เด้อครับเด้อ มีกันสั่น มีไม้กันสั่นนะครับ นี่ครับ ยามมื้อเช้า ส่งก็สิเป่านะครับผม ปลามันลงน้ำแก้งหมดแล้วครับผมว่า สิ เหลือก็เหลือหน่อยแล้วครับ
น้ำลงเลย
ครับ น้ำแก้ง น้ำแก้งขึ้นนะ ขึ้นจากห้วยนะครับ ห้วยอยู่
น้ำซ้ำเก่าแล้ว น้ำลงสุดเลย
ย้อนแสงนี่นะครับ นะครับ ผ่านไปแล้วครับ โนโล โนโนรู โอ้
หลังสุดท้าย หลัง
ใกล้วัดนี่ครับ
บ่ได้ครับ บ่ได้ ไปคิดเลยครับ บทสรุป สรุป
สรุปแล้วบ่ได้แล้วครับเด้อ แต่จะมาขึ้นนะ ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง วิ่งแก้มเราแล้วครับ โอ้ย บ่ต้องตรงแล้วครับ มองตืมเนี่ยครับ ขึ้นครับ บ่ได้ปิ้งอยู่ครับ มาขึ้น บ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะครับเนาะ
หลุดเลยป้าดเลย หลุด
อืม มันจั่งไหน
หลุดตัวคน
มันจังไหน มันบอกไล่บ่
บ่บ่บ่
นี่ครับไปใกล้วัดกำลัง ตีโป่งพอดีครับ
สรุปแว่ครับไม่ได้ครับ
สรุป บ่ได้ครับผม
เจอกันคลิปหน้าครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าได้ครับได้ครับ มาถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าให้เบิ่งซื่อๆนะครับ ปลามันลงน้ำหลากมาแล้วครับ น้ำมันหลากด้วยครับ ปลาก็ไปกับน้ำหมดแล้วครับ นอกจากไปใส่พุ่นแล้วครับพุ่น พง บ่ได้ติดกับห้วยพุ่นละมันจะสิมีครับ อันนี้มันติดห้วยนะครับ น้ำมันหลากขึ้นมาจากห้วย เลยลงห้วยหมดแล้วครับ น้ำหลาก คลิปนี้มีส่ำนี้แหละครับผม
น้ำลงอยู่นี่ ขึ้นอยู่นี่
สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮง
อย่างเงี้ยปูหมด
หลังสุดท้ายได้อยู่ครับ เริ่มเห็นครับ เอาละครับยกมั้ง หลังสุดท้าย บ่ฟาวครับบ่ฟาว ได้อยู่ครับ ครับผมก็มีซ้ำนี่แหละครับคลิปนี้ สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงนะครับ